สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้คุณป้าสายเปรี้ยว จะพามาเที่ยวบ้านกลับหัวนะคะ เป็นยังไงคะบ้านกลับหัว เดี๋ยวเราไปดูกันข้างในไหมคะ ว่าบ้านกลับหัวจะเป็นยังไง ไปดูกันค่ะ กับคุณป้าสายเปรี้ยว พาเที่ยวพากินนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามคุณป้าสายเปรี้ยวนะคะ ขอบคุณค่ะ
ก็ไปข้างในกันนะคะ บ้านกลับหัวค่ะ Welcome
ไปค่ะ เข้าไปข้างในกันค่ะ
อุ๊ย
เห็นท่อ เห็นก๊อกน้ำไหมคะ ก๊อกน้ำลอยใช่ไหมคะ มีคำเฉลยนะคะ พอเราไปข้างในนะคะ เขาก็แนะนำให้เรามองที่พื้นนะคะ มองที่พื้น เพราะว่าพื้นเป็นพื้นที่ลาดเอียงนะคะ เป็นพื้นที่ลาดเอียง อาจจะมีเซได้ด้วยนะคะ แล้วเขาก็ให้เราทำท่าแบบ เอามือจับ เพดานจับอะไรนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปออกมาก็จะเป็นรูปภาพที่กลับหัวนะคะ แล้วแต่ท่าที่จะ ดีไซน์ของแต่ละคนได้นะคะ เป็นภาพที่น่ารักน่ารักใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ คุณป้าสายเปรี้ยว <laughs> สนุกอยู่คนเดียวนะคะ อยากให้เพื่อนๆมาสนุกด้วยค่ะ นี่ก็เป็นถ่ายวิดีโอนะคะ ถ่ายวิดีโอกลับหัวเลยค่ะ ดูสิ หัวทิ่มโต๊ะอาหารแล้วค่ะ หัวทิ่มโต๊ะอาหารแล้วค่ะ สนุกอยู่คนเดียวจริงๆเลยค่ะ เข้าไปคนเดียว และที่มีรูปเดี่ยวก็คือเขาถ่ายให้นะคะ อันนี้ก็เป็นห้องรับแขก อันนี้ก็เป็นโต๊ะ แจกันกลับหัวนะคะ ทุกอย่างเขาจะวางไว้ให้กลับหัวกันหมดนะคะ พื้นก็จะเวลาเรายกขาขึ้นเงี้ย ถ้าใครทรงตัวไม่ดีก็จะมีเซนะคะ เหมือนเมาเลยนะคะ <laughs> หัวทิ่มแล้ว หัวทิ่มแล้วนี่ภาพจริงๆนะคะ ภาพจริงที่เราถ่าย แล้วเราก็มากลับเองนะคะ เราก็มากลับเองค่ะ บ้านกลับหัวที่อยู่ที่ พัทยานะคะ ทางไป เขาชีจันทร์นะคะ อยู่ใกล้ๆกันค่ะ กับเขาชีจันทร์นะคะ ใครจะพาครอบครัวไปก็เชิญนะคะ ช่วงที่เราไปนะเป็นช่วงที่ คนเที่ยวน้อยนะคะ ก็เลยบัตรเหลือ 100 บาทค่ะ แต่เครื่องเล่นเขาก็จะเหลือไว้ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ต้องรอให้อะไรมันดีขึ้นนะคะ นี่ก็เตียงนอนก็กลับหัวนะคะ เตียงนอนก็กลับหัวค่ะ ลำบากตอนที่เราไปคนเดียวนะคะ เพราะว่าขึ้นชั้น2ก็เลยไปคนเดียวค่ะ เป็นยังไงมั่งคะ ใครพาครอบครัวไปก็ไปอย่าลืมไปถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกนะคะ เดี๋ยวทำภาพน่ารักน่ารัก แล้วก็ยืนบนพื้นแล้วก็เอามือจับเพดานนะคะ พอภาพเราก็กลับภาพออกมา ภาพเราก็จะได้เป็นภาพกลับหัวน่ารักน่ารักนะคะ เอาไว้เป็นที่ระลึกค่ะ ไปห้องไหนต่อดีคะ โต๊ะก็กลับหัวนะคะ เขาวางทุกอย่างไว้กลับหัวค่ะ มีบางคนอุ้มลูกไปนะคะ ก็มีเซด้วยนะคะ <laughs> เวลาเดินก็มีเซด้วยนะคะ ต้อง ส่งตัวดีๆค่ะ นี่ห้องอะไรเอ่ย <laughs> นี่ก็เป็นห้องรับแขกนะคะ ห้องรับแขก เป็นยังไงมั่งคะ น่ารักไหมคะ ก็อยู่ติดถนนเลยนะคะ ทางไป เขาชีจันทร์เลยนะคะ นี่ก็นั่งลงแล้วขาชี้ขึ้นนะคะ แล้วก็มือจับข้างบนแล้วก็ถ่าย แล้วก็จะกลับภาพนะคะ กลับภาพเองค่ะ <laughs> อันนี้เขาก็จะถ่ายให้ค่ะ น่ารักน่ารักนะคะ นี่ก็ภายนอกของบ้านกลับหัวนะคะ upside down นี่ก็อีกมุมหนึ่งค่ะ ท่อน้ำเห็นไหมคะ ท่อน้ำเขาจะมี เหล็กไว้ข้างในนะคะ ตรงที่น้ำไหลออกมานะคะ ก็เลยมองไม่เห็นเวลาน้ำไหลนะคะ มันก็เลยเป็นท่อก๊อกน้ำลอยนะคะ ก๊อกน้ำลอยค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คุณป้าสายเปรี้ยวด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามคุณป้าสายเปรี้ยวด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยค่ะ